สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ captainkoko นะครับ เราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายจุลินทรีย์ที่ได้มาตรฐานระดับสากลมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มาเมทาไลเซียม บิวเวอเรีย และบาซิลัสทูรินเยนซิสหรือตัว บี ที นั่นเองนะครับผม ก็หลายๆคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะหาจุลินทรีย์สักตัวมาใช้เนี่ย ที่ได้มาตรฐานจะดูยังไง ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สาม องค์ประกอบนะครับผม ของจุลินทรีย์ที่ได้มาตรฐาน สาม องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกก็คือ ตัวเชื้อต้องได้คุณภาพตามมาตรฐานสากลนะครับผม ตัวที่สองคือส่วนองค์ประกอบของตัวเชื้อเนี่ยต้องใช่ ตัวที่สามคือวิธีใช้ต้องถูกต้องนะครับ เนื่องจาก captainkoko ของเราเนี่ยมีห้องแลบเพาะเชื้อเป็นของตัวเองที่ได้มาตรฐานระดับสากลคือ ไอ เอส โอ และ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ทำให้เราสามารถผลิตเชื้อที่มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากลได้ ถามว่าทำไมต้องเราต้องผลิตเชื้อที่มีคุณภาพมาตรฐานสากล คือ การที่เราผลิตเชื้อเนี่ยให้มีคุณภาพเนี่ยอย่างแรกคือต้องไม่มีการปนเปื้อน อย่างที่สองเลยคือต้องมีการันตีปริมาณเชื้อขั้นต่ำระดับสากลที่สามารถใช้งานและได้มีประสิทธิผลขึ้นมาได้ เอ่อการผลิตเชื้อที่ไม่มีการปนเปื้อนเนี่ยถามว่ามันต่างกันยังไง คือโดยทั่วไปการที่เราผลิตเชื้อหรือเพาะเชื้อทุกครั้งเนี่ยคือเราทำในสภาวะที่มันเรียกว่าอากาศชื้นและเย็นและมีอาหารเชื้อด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ระบบปิดเนี่ยยังไงจะมีเชื้อตัวอื่นติดมาด้วยเสมอ ซึ่งเชื้อที่ติดมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเชื้อประเภทดีหรือไม่ดี ซึ่งบางครั้งมันอาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนกับตัวพืชเราได้นะครับ แต่ของเราเนี่ยเป็นห้องเป็นเป็นระบบแลบที่ได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นเชื้อที่ผลิตขึ้นมาได้เนี่ยจะไม่มีคอนทามิเนตหรือไม่มีการปนเปื้อนใดๆเลย แล้วก็ปริมาณเชื้อขั้นต่ำเนี่ยหลังจากคือถ้าเราไม่ได้เพาะเชื้อในห้องแลบเนี่ยเราเพาะเชื้อออกมาเสร็จ เราเห็นว่าเชื้อได้สีเขียวๆเราก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นตัวไตรโคเดอร์มาหรือเปล่านะ คือตัวนี้เราไม่สามารถเช็คได้เลย คือไม่จำเป็นต้องเป็นไตรโคเดอร์มาที่มีเชื้อสีเขียวเสมอไป บางครั้งเชื้อตัวอื่นก็จะมีสีเขียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีเช็คก็คือต้องเช็คจากห้องแลบทุกครั้ง ทุกครั้งที่เรามีการผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาเราก็จะต้องมีการเช็คล็อตต่อล็อตว่าคุณภาพเชื้อการันตีเชื้อว่าจะมีขั้นต่ำตามที่ลูกค้ากำหนดหรือเปล่าอ่าตามที่มาตรฐานกำหนดหรือเปล่า อย่างของเราไตรโคเดอร์มาก็จะมีการันตีเชื้อขั้นต่ำเลยคือ หนึ่งจุดเก้าคูณสิบ ยกกำลัง เอ่อเก้า ซี เอฟ ยู ต่อกรัม ดับเบิลยู พี นั่นเอง ซึ่งปริมาณเชื้อตัวนี้เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างสูงเลย ก็ได้มาตรฐานสากล ตัวที่สองก็คือมาดูว่าองค์ประกอบของเชื้อเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า เชื้อพวกนี้เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มา เมทาไรเซียม หรือวิวเวอเรีย เรานำเชื้อมาน็อกไว้ก่อนที่เราจะทำการไปใช้เนี่ย คือเราต้องผสมน้ำก่อน ผสมน้ำก่อนแล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง เชื้อก็จะตื่นขึ้นมา หลังจากที่เชื้อตื่นขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่มันต้องการเลยคือ สภาพอากาศที่เหมาะสมและ เอ่ออาหารเชื้อของมัน คือพอมันอยู่ในสภาพอากาศที่เหมาะสมเนี่ยเรียกว่ามันอยู่ในน้ำอากาศชื้นเย็นโอเคสำหรับมันแล้ว สิ่งที่มันต้องการก็คืออาหารเชื้อเพื่อให้มันเจริญเติบโตนั่นเอง เราเลยต้องใส่อาหารเชื้อเฉพาะของสำหรับเชื้อแต่ละชิ้นเข้าไป พอมันโดนน้ำมันได้อากาศ มันได้น้ำมันได้อาหาร มันก็จะเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ หลังจากนั้นตัวที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของเราเลยคือเราใส่ตัวรักษารักษาเชื้อเฉพาะไปด้วย ปกติทั่วไปคนมักจะถามผมว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราหัวเชื้อเนี่ยผสมน้ำแล้วใส่ไปเลยไม่ดีหรอ ผมจะบอกงี้คือไม่ดีที่สุด เพราะว่าเชื้อเนี่ยเข้มข้นก็จริง แต่หลังจากที่เรานำไปใช้เนี่ยคือมันจำเป็นที่ต้องให้เชื้ออยู่รอดบนต้นต้นไม้เราได้เชื้อถึงจะทำงานได้ ถ้าเราเอาหัวเชื้อไปใส่เนี่ยเชื้อมีโอกาสที่จะไม่รอด เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเราต้องมีผสมอาหารเชื้อให้เชื้อสามารถมีอาหารและอยู่รอดได้ อีกตัวหนึ่งเลยก็คือเราต้องมี สารรักษาเชื้อเพื่อที่เวลาเรานำเชื้อไปใส่เนี่ยเรียกว่าโอกาสอยู่รอดของเชื้อจะเยอะขึ้นจากที่เราใส่ร้อยเหลือห้าสิบก็อาจจะเป็นใส่ร้อยแล้วรอดเก้าสิบหรือรอดหนึ่งร้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นสารรักษาสารรักษาเชื้อจึงเป็นตัวที่สำคัญมากนะครับ ตัวที่สามนี่คือ วิธีใช้ต้องถูกต้อง ก็ถ้าเราได้เชื้อที่มีคุณภาพมาแล้วสารประกอบองค์ประกอบเชื้อทุกอย่างครบหมดแล้วแต่ถ้าเราใช้ผิดวิธี ประสิทธิภาพเชื้ออาจจะได้ไม่ถึงครึ่งเพราะฉะนั้นวิธีใช้ที่ถูกต้องเนี่ยผมขอแยกเป็นชนิดผลิตภัณฑ์เลยแล้วกันนะครับผมก็ตัวแรกเนี่ยไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ประเภทเชื้อราที่จะกำจัดจุลินทรีย์ประเภทเชื้อราร้ายตัวอื่นทั้งหมดที่ไม่ใช่ตัวมันเองต้องบอกอย่างนี้นะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสัมผัสจุลินทรีย์ประเภทเชื้อราตัวอื่นมันจะกินเชื้อราตัวอื่นทั้งหมดแล้วเปลี่ยนมาเป็นตัวมันเองอ่าก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยโรคที่เกิดกับในต้นไม้ทั่วไปเนี่ยก็ ไม่ว่าจะเป็นโรคราใบจุดราใบไหม้ราใบติดโรคไฟทอปธอราที่ลำต้นโรครากเน่าโรคโคนเน่าล้วนแต่มีสาเหตุมาจากตระกูลเชื้อราที่เป็นพวกไม่ว่าจะเป็นพิเทียมตระกูลไฟทอปธอรานั่นเป็นสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นวิธีจะแก้ไขโรคพวกนี้ก็คือเราต้องกำจัดเชื้อราร้ายนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากๆก็คือการใช้ไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นจุลินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากเคมี ตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ย เราใช้ผสมน้ำแล้วเราก็ฉีดพ่นไปที่ลำต้นแล้วก็เทราดไปที่โคนต้นตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยพอมันสัมผัสกับเชื้อราร้ายที่เป็นสาเหตุของโรคมันก็จะกินเชื้อราร้ายที่เป็นสาเหตุของโรคแล้วเปลี่ยนเป็นตัวมันเองก็ตัวมันเองเนี่ยนอกจากกำจัดเชื้อราร้ายตัวอื่นแล้วตัวมันเองเนี่ยยังช่วยเพิ่ม อินทรีย์วัตถุในดินเปรียบเสมือนกับเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มให้กับต้นไม้ของเราและอีกข้อหนึ่งคือมันจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ให้กับ ต้นไม้ของเรานั่นเองเนื่องจากตัวมันเองเนี่ยเป็นเชื้อราประเภทหนึ่งพอมันอยู่กับต้นไม้ไปแล้วเนี่ยอยู่กับต้นไม้เราเนี่ยต้นไม้เราก็จะสร้างภูมิคุ้มกัน โรคเชื้อราขึ้นมา เปรียบเสมือนการเขาเรียกว่าการใช้ไตรโคเดอร์มาก็เหมือนกับใส่วัคซีนป้องกันโรคให้กับต้นไม้เรานั่นเองนะครับผมอันนี้คือข้อดีวิธีใช้ก็คือของเราในหนึ่งถุงขนาดห้าร้อยกรัมจะสามารถผสมน้ำได้สี่ร้อยลิตรก็จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากผสมน้ำแล้วเราจะสามารถเทราดไปที่โคนต้นเลยก็ได้แนะนำใช้ช่วงหลังห้าโมงเย็นแดดอ่อนๆพระอาทิตย์ใกล้ตกเพราะว่าหลังจากที่เราใช้ไปแล้วเนี่ย พอผ่านช่วงกลางคืนข้ามคืนไปแล้วอากาศทั้งชื้นและเย็นเชื้อเนี่ยจะเรียกว่าสามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ในบริเวณต้นไม้ในบริเวณรากของเราพอผ่านข้ามคืนมาอีกวันตอนเช้าแสงแดดแรงอากาศร้อนก็ไม่เป็นไรแล้วถือว่าเชื้อสามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ในต้นไม้เราแล้วอันนี้คือวิธีใช้ไตรโคเดอร์มานะครับส่วนอันที่สองคือผมจะแนะนำคือเป็นตัวเมทาไรเซียมผสมบิวเวอเรียตัวนี้เนี่ย จะกำจัดแมลงครอบคลุมทั้งชนิดปากกัดและปากดูดอ่าจะได้ทั้งตระกูลด้วงปลวกเอ่อไรแดงเพลี้ยนี่เพลี้ยได้หลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเพลี้ยกระโดดจะเป็นหนอนก็ได้หมดเลย วิธีใช้ก็คือหนึ่งถุงขนาดห้าร้อยกรัมผสมน้ำได้สี่เอ่อโทษนะครับสองร้อยลิตรนะครับหนึ่งถุงห้าร้อยกรัมผสมน้ำได้สองร้อยลิตรฉีดพ่นที่บริเวณใบทั้งด้านบนใบใต้ใบและลำต้นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่แมลงมาสัมผัสถูกตัวเชื้อเนี่ยหรือกินใบไม้ที่มีเชื้อเราเข้าไปเรียกว่ามันจะติดเชื้อพอมันติดเชื้อเสร็จมันก็จะป่วยมันจะไม่สามารถกินต้นไม้เราต่อได้แล้วหลังจากวันที่สามวันที่สี่มันจะถูกสปอร์ของเชื้อเนี่ยแทงออกมารอบตัวปกคลุมลักษณะเป็นตัวสำลีแล้วมันก็จะตายในที่สุดตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยกับผู้ใช้นะครับคือเราผสมน้ำเสร็จเนี่ยสามารถสัมผัสถูก ตัวเราได้ เผลอฉีดพ่นแล้วกินเข้าไปก็ไม่เป็นไรเรียกว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อดีอีกอันนึงคือไม่มีการดื้อยานะครับปกติเราใช้ยาเคมีในการกำจัดเนี่ยเรียกว่าเออเราต้องหมุนเวียนประมาณสัก สองถึงสาม ตัวเพื่อไม่ให้แมลงดื้อยาแต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นธรรมชาติคือแมลงไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันมาป้องกันได้เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงสามารถใช้ประจำได้เรื่อยๆโดยที่ไม่มีการดื้อยานะครับวิธีใช้ก็เหมือนเอ่อไตรโคเดอร์มาเลยคือลักษณะถ้าใช้สำหรับกำจัดแมลงและกำจัดเชื้อราใช้ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ถ้าใช้เพื่อป้องกันสามารถใช้ทุกๆ สิบห้าถึงยี่สิบ วันได้นะครับวิธีใช้ก็เหมือนกันเลยผสมน้ำแล้วฉีดพ่นใช้หลังห้าโมงเย็นแดดอ่อนๆพระอาทิตย์ใกล้ตกเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองตัวก็ ขอฝากด้วยนะครับจะเลือกใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ เลือกใช้จากแหล่งผลิตที่มีประสิทธิภาพได้มาตรฐานนะครับผมก็เลือกใช้ของ captainkoko เรานะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการผลิตแล้วทำแบรนด์เป็นของตัวเองเราก็มีบริการรับทำแบรนด์ให้กับทุกท่านนะครับโดยปัจจุบันนี้เราก็ผลิตให้กับแบรนด์ทั่วไปในประเทศมากกว่า ยี่สิบ แบรนด์แล้วก็มีส่งออกอยู่ สองถึงสาม ประเทศนะครับตอนนี้ขั้นตอนก็คือเอ่อเราจะ สามารถให้ชื่อชื่อแบรนด์กับทางเรามาเราก็จะดีไซน์ถุงให้ประมาณสัก สองถึงสาม วันหลังจากที่สรุปแบบได้แล้วเนี่ยก็ใช้เวลาในการเพาะเชื้อประมาณสัก สิบสี่ วันนะครับเชื้อที่ได้ก็จะเป็นเชื้อที่สดใหม่ทุกล็อตได้มาตรฐานตามหลักสากลแน่นอนนะครับผมยังไงขอฝาก captainkoko ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ